นะ มีแรง อันนี้เป็น เอ วาย กับ บี วาย พอมีแรง P เข้ามากระทำปั๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คานนี้เป็นไง ขยับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่มีเสถียรภาพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโครงสร้างแบบนี้ไม่ควรนะครับ ต่อไปนะครับ วัตถุแบบมีเสถียรภาพ อย่างอันนี้มีเสถียรภาพไหม จุด A เป็น hinge จุด B เป็น roller มีอะไรครับ มี เอ เอ็กซ์ มี เอ วาย แล้วก็มี บี เอ็กซ์ ถึงแม้ว่าจะออกแรงตรงนี้ใช่ไหมครับผม มีแรง P B ออกมากระทำตรงนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ วัตถุก็ไม่เคลื่อนที่ มี P ก็กดมาเป็นยังไงครับ วัดโครงสร้างก็ยังรับได้ใช่ไหมครับ อันนี้คือมีเสถียรภาพและคำนวณได้ หมายความว่ามีกี่สมมีกี่อโนนครับ มีอยู่สามอโนน มี เอ วาย มี เอ เอ็กซ์ แล้วก็มี บี วาย นะครับผม อันต่อไปคือมีเสถียรภาพแต่คำนวณไม่ได้ อย่างเช่นตัวนี้เห็นรูปนี้ไหมครับ ตัวนี้เป็น hinge ตัวนี้เป็น roller ตัวนี้เป็น roller อันนี้ผมให้เป็น A B C แล้วกันนะ ตัวนี้มีอะไรบ้างครับ มี เอ เอ็กซ์ เอ วาย แล้วก็ เอ็ม เอ อันนี้มี บี วาย อันนี้มี ซี วาย มีทั้งหมดกี่อันโนนครับ มีอยู่ ห้า อันโนน แต่ว่ามีกี่สมการ สาม สมการ มีเสถียรภาพแต่คำนวณไม่ได้ เพราะว่ามันมีมากกว่าสมการที่เรามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มีเสถียรภาพแต่คำนวณไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเอามาเรียนในครั้งนี้ก็คือ โครงสร้างต้องมีเสถียรภาพแล้วก็คำนวณได้นะครับผม อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวลองมาตรวจสอบดูก่อน A มีอะไรบ้างเนี่ย รูปกอไก่ มี เอ เอ็กซ์ เอ วาย เอ็ม เอ บี วาย มีกี่อโนนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่ สี่ อโนน เป็นไงครับ มีเสถียรภาพแต่คำนวณไม่ได้นะ รูปนี้ เห็นไหม นี่เป็น fix นี่เป็น roller อันที่สอง อันนี้เป็น roller อันนี้เป็น hinge นะครับ เป็นยังไง roller รับแรงได้หนึ่งแรง hinge รับแรงได้สองแรงรวมกันเป็นสาม เพราะฉะนั้นโครงสร้างนี้มีเสถียรภาพแล้วก็คำนวณได้ อันที่สาม roller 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 เป็นไงครับ รับแรงได้ หนึ่ง สอง สาม อาจารย์ครับ มันเป็นสามพอดีเลยครับ แต่มันไม่มีเสถียรภาพเพราะอะไรครับ ถ้าเราออกแรง P มากระทำแบบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไงครับ วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นไม่มีเสถียรภาพนะครับผม เพราะว่าแรงสามแรงขนานกันหมดเลย อันที่สี่ครับ นี่เป็น hinge roller แล้วก็ hinge อันนี้ สอง หนึ่ง สอง ใช่ไหม ลองไปวาดรูป free body ดู สอง หนึ่ง สอง รวมกันได้ ห้า เป็นยังไงครับ มีเสถียรภาพแต่คำนวณไม่ได้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อนี้กัน คานยาว หกจุดห้า เมตร รับน้ำหนักดังรูปนะครับ จงหาแรงปฏิกิริยาที่จุดยึด A และก็ B อ่า อ่ะ เรามาวาดก่อน อันนี้เป็นอะไรครับ A เป็น hinge B เป็น roller อ่า ดูก่อนนะ เอ วาย อันนี้ก็เป็น เอ เอ็กซ์ อันนี้ผมก็เป็น บี วาย นะ หลังจากนั้นมีอะไรครับ อันนี้ แปด กิโลนิวตัน เก้า กิโลนิวตัน แล้วก็ เจ็ด กิโลนิวตัน ระยะทางเท่าไหร่บ้าง หนึ่ง หนึ่งจุดหก สองจุดหก แล้วก็ หนึ่งจุดสาม อืม สิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะครับ หนึ่ง ต้องเขียน Free Body Diagram ให้ได้ก่อนนะครับ สมการที่เราใช้มีกี่สมการ สาม สมการมีอะไรบ้างครับนะครับ หนึ่ง ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ อันที่สอง ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ อันที่สาม ซิกมาโมเมนต์ต้องเท่ากับ ศูนย์ อันดับแรกผมเริ่มก่อน ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ มีอะไรบ้างครับ แรงในแนวแกน x แรงในแนวแกน x มีอะไรบ้าง มี เอ เอ็กซ์ ตัวเดียว เพราะฉะนั้น เอ เอ็กซ์ เลยเท่ากับ ศูนย์ อันที่สอง สมการที่สอง ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์แรงในแนวแกน y มีกี่แรงครับ ผมให้พุ่งขึ้นเป็นบวกนะ พุ่งขึ้น พุ่งขึ้น อันนี้พุ่งลงติดลบ พุ่งลงติดลบ พุ่งลงติดลบ เราได้ออกมาเป็น เอ วาย บวก บี วาย พุ่งขึ้นเป็นบวก ลบแปด ลบเก้า ลบเจ็ด มีค่าเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น เอ วาย บวก บี วาย มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ กิโลนิวตัน อ้าว ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นทำไง เอ วาย เท่าไหร่ สิบสอง บี วาย สิบสอง หรือเปล่า ยังครับ เราใช้ไป สอง สมการอยู่ เรายังเหลืออีกหนึ่งสมการ สมการที่สามคือสมการอะไรนะครับ ซิกมาโมเมนต์เท่ากับศูนย์ ผม take โมเมนต์ที่จุดไหนดี ผม take โมเมนต์ที่จุด A เพราะว่ามี เอ เอ็กซ์ กับ เอ วาย นะครับนะ A เท่ากับศูนย์ อ่า ซิกมาโมเมนต์ที่จุด A เท่ากับศูนย์ ได้ออกมาเป็นอะไรอ่ะ อะไรหมุนทวน อะไรหมุนตามก่อน เอาสีส้มนะ อะไรหมุนทวน อันนี้หมุนตาม อันนี้หมุนตาม อันนี้ก็หมุนตาม อันนี้หมุนทวน ตามทวนคืออะไรนะ ตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกา อ่ะ ลองมาดูโมเมนต์ตามกับโมเมนต์ทวน อ่า เราให้ทวนเป็นบวกใช่ไหมครับผม บี วาย คูณเท่าไหร่เนี่ย หนึ่ง หนึ่งจุดหก สองจุดหก หนึ่งจุดสาม คูณ หกจุดห้า ลบ แปด คูณ ระยะทาง หนึ่ง ลบ เก้า คูณ สองจุดหก ลบ เจ็ด คูณ ห้าจุดสอง มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น บี วาย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ กดเครื่องคิดเลขก่อนนะครับผม แปด คูณ หนึ่ง บวก เก้า คูณ สองจุดหก บวก เจ็ด คูณ ห้าจุดสอง ปึ๊บ หาร หกจุดห้า บี วาย เท่ากับ สิบจุดสี่สามหนึ่ง เอ วาย เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ เรารู้ว่าเอา เอ วาย บวก บี วาย เรารู้ว่า เอ วาย บวก บี วาย มีค่าเท่ากับ ยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น เอ วาย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ลบ ได้ สิบสามจุดห้าหกเก้า อันนี้เป็นกิโลนิวตัน อันนี้เป็นกิโลนิวตัน เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบมาแล้ว เอ เอ็กซ์ เป็น ศูนย์ เอ วาย เป็น สิบสามจุดห้าหกเก้า กิโลนิวตัน อันนี้กิโลนิวตันนะ แล้วก็ บี วาย มีค่าเท่ากับ สิบจุดสี่สามหนึ่ง กิโลนิวตัน นะ ไม่ยากนะครับ ค่อยๆทำไป โจทย์ข้อนี้นะครับ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าจงหาแรงปฏิกิริยาที่จุด O ของคานดังรูป เห็นก่อน มีแรง คานตัวนี้ มีแรงที่มากระทำมีอะไรบ้าง มีแรง ห้าร้อย มีแรง สองร้อย พุ่งขึ้น มีโมเมนต์ตามเข็ม ที่ไหนเนี่ย ปลายคาน ระยะทางมีอะไรบ้าง ตรงนี้หนา ศูนย์จุดสอง เมตร ระยะทางตรงนี้ หนึ่งจุดห้า เมตร ตรงนี้อีก สอง เมตร ตรงนี้อีก หนึ่งจุดห้า เมตร คานไม่มีน้ำหนัก จุด O เป็น Fixed Support Fixed Support มีอะไรบ้าง มี เอ วาย มี เอ เอ็กซ์ แล้วก็มี โมเมนต์ A เออ ขอโทษนะครับ อันนี้เป็น โอ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ วาย แล้วก็ เอ็ม โอ นะ นี่ มี โอ เอ็กซ์ โอ วาย แล้ว เอ็ม โอ อ้าว เราได้เขียน Free Body ออกมาได้รูปนี้ละ หลังจากนั้นต้องทำยังไงครับ เราก็มาแตกแรงเนาะ อันนี้เป็น ห้าร้อย ไซน์ สามสิบ อันนี้ก็เป็น ห้าร้อย คอส สามสิบ นะครับ ชิดคอสห่างไซน์ ทุกคนจำได้แล้วแหละเนาะ อ่ะ คราวนี้มาเช็ค เรามีกี่สมการ สาม สมการ หนึ่ง ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ สมการที่สอง ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ สาม ซิกมาโมเมนต์เท่ากับ ศูนย์ เริ่มที่ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก่อน ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ มีอะไรบ้างครับ มี โอ เอ็กซ์ ไปบวก ลบ ห้าร้อย ไซน์ สามสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น โอ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เนี่ย ไซน์ สามสิบ มัน ศูนย์จุดห้า เนาะ โอ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นิวตัน อันที่สอง ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ มีอะไรบ้างพุ่งขึ้น มี โอ วาย พุ่งขึ้น บวกกับ สองร้อย พุ่งลงมี ลบ ห้าร้อย คอส สามสิบ มีค่าเท่ากับ ศูนย์ อันนี้ผมจำไม่ได้ละ ห้าร้อย ไอตัวคอส สามสิบ ก็เป็น ห้าร้อย คอส สามสิบ ลบ สองร้อย เพราะฉะนั้น โอ วาย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองสามสามจุดศูนย์หนึ่งสอง สอง สองสามสามจุดศูนย์หนึ่งสาม นิวตัน ต่อไป ซิกมาโมเมนต์ที่จุด O เป็น ศูนย์ มีอะไรบ้างครับ หมุนตามกับหมุนทวน เราดูก่อน ผ่านจุดหมุน ผ่านจุดหมุน ตรงนี้มี เอ็ม โอ หมุนทวน มี เอ็ม โอ อะไรหมุนทวน บวก สองร้อย คูณ สามจุดห้า อันนี้หมุนทวน อันนี้เป็นบวก ห้าร้อย ไซน์ สามสิบ คูณ ศูนย์จุดสอง ลบ ห้าร้อย คอส สามสิบ คูณ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ลบอีก สองร้อย อันนี้เป็นโมเมนต์อยู่แล้วนะครับ ตามเข็มนะครับ ลบ สองร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น เอ็ม โอ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็ย้ายทุกอย่างไปเป็น เอ็ม โอ มีค่าเท่ากับ เก้าสิบห้าจุดห้าหนึ่งเก้า หน่วยเป็นนิวตันเมตร เอ็ม โอ เป็นทวนเข็มนาฬิกา ที่เราสมมุติว่าให้เป็นทวนเข็มถูกต้องแล้ว เพราะฉะนั้นเราได้ โอ เอ็กซ์ สองร้อยห้าสิบ โอ วาย สองสามสามจุดศูนย์หนึ่งเก้า แล้วก็ เอ็ม โอ เก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่งเก้า นี่ข้อถัดไปนะครับ จงหาแรงปฏิกิริยาที่ A และ D ของโครงสร้างดังรูป มีแรงภายนอกมีอะไรบ้างก่อน นี่ สี่ร้อย พุ่งไปทางบวก x หนึ่งพันสองร้อย พุ่งลง reaction มีอะไรบ้าง A D A มีอะไรบ้างครับ A เป็น hinge ใช่ไหม มี เอ วาย อันนี้ก็เป็น เอ เอ็กซ์ ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น ดี วาย นะครับ แล้วก็เขียน free body นะครับ ได้ออกมาเป็น นะครับ อันนี้ก็เป็น เอ วาย อันนี้ก็จะเป็น เอ เอ็กซ์ อันนี้ก็เป็น ดี วาย อันนี้ สี่ร้อย อันนี้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย บอกระยะทางไปก่อน อันนี้ แปด อันนี้ สี่ สูงเท่าไหร่ครับ สูง สาม เมตร <coughs> สมการที่ใช้มี สาม สมการ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ แล้วก็ซิกมาโมเมนต์ก็เท่ากับ ศูนย์ เอาซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ก่อน ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ มีอะไรบ้างครับ มี เอ เอ็กซ์ บวก สี่ร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น เอ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับลบ สี่ร้อย นิวตัน <laughs> เอาแล้ว เอ เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อย นิวตัน แต่ทิศทางไปทางไหน ทิศทางไปฝั่งลบนะ ต่อไป ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ มีอะไรพุ่งขึ้นบ้างครับ มี เอ วาย บวก ดี วาย ลบ หนึ่งพันสองร้อย มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เรารู้ละ เอา เอ วาย บวก ดี วาย จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะ มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นมีอะไรอีก